สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้เราก็จะมาทำ พิซซ่านะคะพิซซ่าคนจนนะคะพี่น้องไปเอาของในตู้เย็นมา ทำพิซซ่าให้สาวนุ่นนะคะเนื่องจากว่า เอ่อเราทำไปแล้วหนึ่งรอบนะคะอยู่ในช่องพี่วุ้นสายมันนะคะทีนี้เราก็จะมาทำให้สาวนุ่นดัมซิ่งกินนะคะทุกคน
อีกสี่อันน่ะ
เราก็จะ ทำเป็นอันเล็กนะคะ โอ้ย
แม่ออนใหญ่ด้วย
ไม่ได้ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะทุกคน หาก่อนหาวางก่อนนะคะ หาที่วางก่อนนะคะ เออ
เอาแบบอบ
วัตถุดิบนะคะก็จะมี ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ
เอาแบบทอดดีกว่าแม่มันกรอบ กรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็ ไปเอาเก้าอี้มาล้างถ้วยแม่ไป มีมายองเนสนะคะ
แม่คิดว่า
มีมายองเนสนะคะล้างนั่นแหละล้างถ้วยเลย มีมายองเนสนะคะทุกคน เห็นปะ
โอ้ย
มายองเนสนะคะ แล้วก็มี ซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกนะคะ แล้วก็มีอะไร คาเลนอะไรเนี่ยใบ อันนี้นะคะที่เราทำ แล้วก็มีชีสนะคะมีชีสมีปูอัดนะคะแล้วก็มีไส้กรอกนะคะเราก็จะมาหั่นของทุกอย่างนะคะทุกคน ทุกอย่างหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าโลตัสได้เลยนะคะก็ เอาสูตรมาจากไหนก็มาจาก
อ่ะแม่
ไว้ฝั่งนู้นไง ล้างล้างเอาไว้ตรงนั้นเลยค่อยล้างอันนั้นอีก ก็จะใส่ปูอัด เราขยี้เอาก็ได้นะคะแบบฉีกเอาแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องใส่ชีสเยอะๆไม่ต้องเยอะเกินไป
ใส่ชีสเยอะๆนะคะ
เยอะให้มันแบบ อร่อย
ช่วงนี้นะคะอะไรที่เราอยากกินเราก็ทำเองนะคะก็แค่ไปซื้อวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบมา แบบว่า คือร้านนะคะมันมันอาจจะร้านอันขายพิซซ่านะคะ บางทีมันก็ปิดนะคะเราก็เออเอามาทำกินเองที่บ้านนะคะทุกคนย้อนแสงนะดู ไฟ ปิดน้ำไว้ก่อนแล้วล้าง
อืม
แล้วก็จี่ในกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะเอา มายองเนสนะคะ ใส่สักประมาณนี้ แล้วก็ใส่ซอสพริกนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะทำเบาๆหน่อยดี เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเบาๆแล้วก็มาคนใส่กันนะคะแบบนี้ ใส่ซอสอีกนะเนี่ยสีมันไม่ค่อยสวย ทำแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะ ใส่ปูอัดนะคะ นี่ ฮอทดอก ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ก็ใส่ชีส แล้วก็จะ ใส่ชีสนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เอามาจี่กับกระทะนะคะ กระทะนี้เราต้องเปิดไฟอ่อนนะคะไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้อีก อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ ก็เปิดไฟอ่อนไว้นะคะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเราก็จะเอาฝาหม้อนี้ปิดไว้นะจ๊ะ ปิดไว้นะจ๊ะ นี่ล้างมือก่อน เดี๋ยวรอไปดู ตอนเสร็จเลยนะคะทุกคนเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะเราก็จะมาเปิดดูนะคะหลังจากที่เราเปิดแก๊สไว้นานโอ้เริ่มร้อนแล้วค่ะปิดไว้ก่อนนะคะ เริ่มกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ มาดูรอบที่สองนะคะ มีกลิ่นออกมาแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าโอ้ได้แล้วนะคะอันนี้นี่ผ่านแล้วนะคะเราจะปิด ปิดแก๊สไว้นะคะ ปึ้มปิดแล้วก็ปล่อยนะคะปล่อยให้มันอบอยู่ ปล่อยให้มันอบอยู่นะคะทุกคน นี่ ปล่อยให้มันอบสักห้านาทีนะคะ เราก็จะตักใส่จานไปเสิร์ฟให้สาวนุ่นดัมซิ่งกินนะคะทุกคน สาวนุ่นบอกอยากกิน ที่โบซื้อมาทำก็เนื่องจากว่า นั่นแหละที่โบพูดนั่นแหละนะคะก็คือ เราอยากกินตอนไหนอะไรก็ทำกินนะคะเพราะว่า อุปกรณ์เราก็พร้อมนะคะ <laughs> มันไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่นี้ แล้วก็ชีสแค่นั้นเองนะคะทุกคน นับถอยหลังนะคะ ห้า สี่ สาม <laughs> สอง หนึ่ง จึง อ่านะคะ แล้วเราก็จะตัก เดี๋ยวขอตักแป๊บนึงค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ปิดไฟก่อนนะคะทุกคน ปิดไฟ ให้สาวนุ่นกินนะคะ นี่
ล่อเก่าล่อหางสินะ
มาใหม่แล้ว
โอ้ย
พี่อันเนี้ยสองกิโลนะ
ข่อยหูสิข่อยบ่มาดอกข่อยย่านอ้วน
สองกิโลนะนี่โอ้ยโยเกิร์ต
ข่อยลดตั้งว่าจักมือ
แบ่งกันไง แบ่งใส่จานให้น้อง ตัวเองก็แบ่ง
ลดสี่วันกว่าจะได้ขนาดนี้
นี่น้องมากินจานนี้
แบ่งเออนั่นแหละ แบ่งให้มัน
เอามา
อ๋อ
ไอตีมดูรองเท้าป้าไอตีม
กินกินจานนี้ไปเอาซ่อมมา
ไปเอาซ่อมมาให้อา
สองนะอันนี้ของหนู
ก็วางไว้ก่อนก็ได้ตู่
มันมีแบบ เอฟ ซี คนหนึ่งทักมาจีบเลยเป็น เอฟ ซี ทำเป็นมาหลอกถามอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทักมาจีบ โอนตังมาเลยค่ะ
ใครโอนเร็วคนนั้นค่ะ
ชอบชอบชอบสายเปย์ค่ะค่ะ เอ็ม ซี ทำมาจีบ อยากได้กระเป๋าหลุยอ่ะตอนนี้ <laughs> แบบนี้ เอาเราก็ต้องดูเชิงแหละเนาะพอดีว่าอยากได้ตัวนี้อะมองไม่นานแล้วแต่ยังแบบเออกำลังคิดอยู่ถ้ามีคนซื้อให้ก็คงจะดีนะ
ดูนะคะ ดูความคิดนะคะ ความคิดโน้น่าเนี่ยมันเจิดคัก อ่ะ ทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่กับโบไม่ต้องอดนะ
ก็เหมือนสมัยนั้นแหละ
กินทั้งวัน <laughs> แม่นบ่พี่ติ เมื่อแรงเขาจำจูได้เนาะ จำจูได้ค่อยค่อยสิหนึ่งเขาค่อยมาเขาไปแล้วล่ะ เมื่อแรงเขามีนัดจำจูกันนะพี่น้องนอนนี่หน่อยเนาะ
แมน
บ่ฮู้คือกัน
นี่แม่นบ่แม่นขึ้นอยู่กับผู้จัดการไงครับ
พี่วุ้นบอกแล้วพี่วุ้นจะหอบเสื้อผ้ามาอยู่นี่
เจ้ามักทิมเล่า เจ้ามักทิมเล่า
ที่แบบ
ทิมมีการตั้งกล้องไว้หาสาวซักผ้ารับรับสาวซักผ้าเพิ่นว่า
เฮ้ยเฮ็ดไทมันโลดเดี๋ยวไทยมันไปไทยน่ะ
ห่วยไปขี้แล้ว <laughs> กินแล้วมันนึงหันก็ขี้ออก ทำเฮ็ดคือ ลำบาก พี่น้องห่านหยอดเหรียญก็อยู่หันมันบ่หยอด มันทั้งทำท่าอยากซักเอง ตั้งกล้องบ่พอแปดนาทีแปดนาทีปึ๊บอ้าวไปตักใส่เครื่องก็ก็ก็กดซื่อๆโอ้ยฮู้จักความปัญญัง นายศาสตร์อีดี แม่นบ่
เออ
<laughs> ใช่ว่าพี่วุ้น
พี่ลงมาแล้วกี่คลิปเนี่ย
อยากไปไสบุ
พี่วุ้น พี่วุ้น พี่วุ้นได้ดูคลิปนั้นพี่ตียัง ที่ว่าอัน อันรับสมัครสาวสักผ้า โอ้ยโผล่คลิปผัวเจ้าคือบ่จักเบิ่ง
นี่ล่ะมันบ่สนับสนุนกันจังซี่
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปผัวเจ้า
ข่อยบ่เคยบอกซื่อสัตย์ข่อยบ่เคยเบิ่งคลิปผัวเจ้า
ผู้สาวนั่นไปสักผัวซอยโอ้สักผัวผัวสักผ้าซอยผัวเจ้าอยู่หน้ารถมันเจ้าอัศวิน
นี่
คึมคำคึมคำอยู่ว่าซั่น
ดาวแอดดาวแอดเลยนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยขอเทศขอพวกเขาแตกแยกพี่น้องซ้ำนี่ละสมัยดีสวัสดีค่ะ
ครอบครัวร้อยสาม